Folgen Sie dem Grat da sechshundert Meter weit und beziehen Sie dann eine neue Stellung.
หลบก่อน
ยิง ยิง อีกิน เยอรมันเพียบเลยรออยู่ที่เขื่อนสิบสองนาฬิกา วันนั้นมีพวกสักเท่าไหร่อะไม่รู้สิแต่ลูกเดียวล่อไปสักเจ็ด
เรียกบอยกับผมตี้มาเร็ว
เอาแฮชชี่กาเชียตามมา
ที่มันไปเรื่อยๆ เข้าไป แฮร์รี่บอกพี่เขาให้พากำลังมาเสริมหมวดหนึ่งด่วนด้วย และขอหน่วยปืนกลด้วยนะ ลูกแมน ไปจัดการป้อมปืนทางขวา
คริสตันสอง อ้อ เฮ้ยลูกแมนโดนเขาแล้ว
เวิร์ดครับ เอาสิบคนไปที่แนวเขื่อนนะพี่คอกพาไปอีกสิบโอบด้าน เอาเลย ยิงมันเลย ลงมาเลย ยิงมันเข้าไปเลย ลงมันเข้าไป เข้าไป ลงมันเข้าไป มันเลย
เอาเอาเอา ไป
สี่ ห้า
โอ้แย่แล้ว นี่มันทั้งกองร้อยนี่หว่าจริงเหรอ
ที่รู้ว่าเรียกอีซี่ไมเนอร์ขอทราบสนับสนุนที่เขตหนึ่งหนึ่ง บวกหนึ่งสามครั้งถล่มพวกมันเลย ทะลีรถสองร้อยซ้ายหนึ่งร้อยบวกหนึ่งสามครั้ง ถล่มมาได้เลย รถสองร้อยซ้าย เยอรมันที่ลงยิงหวังผลเลิกกัน
มันพูดอะไรของมัน
มันบอกว่ามันเป็นโปแลนด์
โปแลนด์เหรออย่าไปเชื่อมันพวก เอ เอส เอส ไม่มีโปแลนด์หรอกไปซะ ไป
โอ้ย รัสวิทยุไปบอกว่าเราเข้าเป้าแล้วบอย
ไลนิ่ง ไลนิ่ง ไลนิ่งเปลี่ยนอีซี่
ขึ้นไปยิงถล่มมันหน่อยไปเร็วเข้า เอาเป็นชุดเลย ออกเลยสิหาที่กำบัง บอยถูกยิง ให้ตายสิฉันถูกยิง หาที่กำบังปืนใหญ่ของเยอรมัน ช่วยบอยเร็วเขาถูกยิง